สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับ เรามาถึงที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์แล้วนะครับ เอาละครับทริปนี้นะครับก็ มีซันมีแพรวก็คือแฟนผมเองครับแล้วก็พี่เนมพี่เบียร์เพลงวินเนอร์คูเตอร์ไปไหน เราแยกกันก่อนนะครับเราแอบมาเที่ยวก่อนเพราะว่าเรามาทำงานด้วยนะครับแต่ผมตามหาแฟนเพราะด้วยความคิดถึงครับเอาละครับตอนนี้ครับเราได้ถึงแล้วนะครับการนั่งรถไฟของเรานะครับของผมเป็นครั้งที่2ครั้งแรกเนี่ยที่สวิตครับ แต่ต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขมากๆนะครับแพรวเขามาทำงานครับเราเองก็มาเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าได้มาทำงานด้วยเลยนะครับเพราะว่าเราได้มาเปิดวอล์กและทำกลุ่มปิดกันด้วยนะครับ ผมก็ได้มาขึ้นแจมร้องเพลงด้วยที่แพรวเขามางานนะครับทุกคนครับเอาละครับตอนนี้เรากำลังไปที่โรงแรมครับ นำหน้านั่นคือพี่เนมนะครับพี่เบียร์อยู่ด้านหลังถ่ายคลิปให้นะครับก็ต้องใช้กันสักหน่อยละงานนี้ เอาแล้วนี่คือบรรยากาศนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่หนาวมากแต่ตอนนี้ถึงห้องแล้วห้องพักของเราเป็นไงครับ นี่ถึงห้องวางของเลย นี่คือบรรยากาศรถไฟ นะครับนี่เห็นบรรยากาศเห็นวิวด้วย ต่อไปห้องน้ำของเรา นี่แน่นี่แน่ ประมาณนู้นครับผมประมาณนี้ และตอนนี้ครับผมเริ่มหิวซะแล้วก็ไปหาของทานดีกว่านะครับมาที่นี่เราต้องทานอะไรครับสเต็กสิครับผม ยุโรปของซันนี่เป็นครั้งที่2นะทุกคนครับ เรากำลังคุยว่าจะทานอะไรดีแต่แพรบอกว่าพรุ่งนี้เราจะนั่งเรือกันดีไหมก็ดูเรือไปด้วยนะครับแต่ว่าที่นี่การที่นั่งวิวชมบรรยากาศถือว่าดีงามมากนะครับ แต่ตอนนี้ครับผมหิวมากๆเลยครับแต่ถึงร้านแล้วสั่งเลยสั่งเลย ผมนี่สเต็กหมูครับ แพรเป็นสเต็ก ปลานะครับ เรามาจอยกันนะครับแล้วแต่ความชอบเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะทุกคนครับ นี่จัดน้ำส้มซะเลย มาเรียงนะนี่มาแล้วน่าทานไหมครับทุกคนครับ ใครว่างแนะนำมาเที่ยวได้นะครับ ก็เราอาจจะไม่ได้ถ่ายได้เยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะถือว่าเรามาเที่ยวด้วยแล้วก็เน้นถ่ายรูปมากกว่าคลิปนะครับทุกคนครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ซื้อกลุ่มปิดสนับสนุนเราทุกๆรอบนะครับ อันนี้สตาร์บัคตามมาถึงที่เลย ผมน่าจะเป็นน้ำผลไม้คนเดียวแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับทุกคนครับ
Take photos.
ครับสวยมาก
Have steamships, boats from the 18
ปี
Yeah. Permit every year. Straight up. Nobody seems to have a problem. No.
หนึ่งสอง
Yeah.
แต่มันมืดอยู่
Especially not that rough. Like
แป๊บนึงนะ
if like a slight tan just looks healthy, but at a certain point it just like there's something goofy about this. The going part like last year, way more often, with like way better ships. They kind of sucked like this summer. Our contract,
Yeah.
they're not obligated to people just benefit of them so much that they don't want to get rid of them.
Yeah.
Or that it's like lobbied against.